สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ตัว ปริมาณเชิง พลศาสตร์ตัวที่สองนะครับ ก็คือปริมาณที่เราเรียกกันว่าแรง นะครับ หรือ force ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ได้พูดถึงปริมาณที่ <coughs> เกี่ยวข้องกับ การเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็คือโมเมนตัมใช่ไหมครับ แล้วก็พี่ก็ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ แนวคิดที่ว่าโมเมนตัมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากการที่กาลิเลโอเนี่ยได้พิจารณาการทดลองการ ปล่อยวัตถุลงบนพื้นเอียงนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดเป็นกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันมานะฮะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายในเชิงภาพรวมนะครับว่ากฎข้อที่หนึ่งของนิวตันเนี่ยมัน มันมาได้อย่างไรนะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะพูดถึงในส่วนของกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันเนี่ยนะครับ เราจะต้องพิจารณา เอ่อ เขาเรียกว่าข้อตกลง นะครับก่อนแล้วกันนะ ว่าข้อตกลงที่นิวตันเนี่ยนะครับได้ใช้ใน การพิจารณากฎการเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยเนี่ยนะตอนที่เราศึกษาการเคลื่อนที่นะครับ เราก็ต้องเชื่อว่ามันจะต้องมีตัวตนนะครับของวัตถุนั้นซึ่งความเป็นตัวตนเนี่ยเราก็สามารถพิจารณาได้จากมวลนะครับแล้วก็มันจะต้องมีอีกปริมาณหนึ่งก็คือความเร็วหรือ การเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง ที่ช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือแนวคิดที่ นิวตันได้อธิบายเอาไว้ว่ามันคือ โมเมนตัมนะครับก็คือ P หรือปริมาณโมเมนตัมเนี่ยมันเท่ากับ ผลคูณของมวลคูณด้วย ความเร็วนะครับถ้าเราพูดกันเป็นภาษาไทยก็คือโมเมนตัมเนี่ยมันเท่ากับการที่วัตถุมันมี ความเร็วนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือแนวคิดที่นิวตันได้อธิบายเนาะแต่ว่าปัจจัยสำคัญเนี่ยที่เราจะพิจารณาก็คือว่า ในการเคลื่อนที่ของ เอ่อวัตถุโดยใช้กฎของนิวตันเนี่ยนิวตันเนี่ยไม่ได้อธิบายการเคลื่อนที่ของวัตถุที่มีขนาดนะครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยนะ เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยนิวตันใช้วิธีการพิจารณาผ่านสิ่งที่เรียกกันว่าจุดศูนย์กลางมวลฮะหรือว่าพิจารณาเฉพาะ จุดที่เป็นจุดกึ่งกลางตรงนี้นะครับ ซึ่งเราเรียกจุดกึ่งกลางตรงนี้ว่าจุด ซี เอ็ม นะฮะหรือว่า Center of Mass ตรง center of mass เนี่ยโดยโดยโดยแนวคิดของนิวตันแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันไม่จำเป็นต้องมีขอบไม่จำเป็นต้องมี อ่า อะไรเลยนะครับไม่จำเป็นต้องมีขนาดด้วย นะครับซึ่งเราจะเรียกตรงเนี้ยนะฮะว่า point mass ครับหรือว่าจุดมวล อันนี้เป็นแนวคิดที่นิวตันเนี่ยได้อธิบายเอาไว้นะครับแล้วก็ไอจุดมวลที่ว่าเนี่ยมันก็จะมี มวล m นะครับอยู่ที่บริเวณจุดศูนย์กลางมวลนั่นแหละแล้วก็ มีความเร็ว v นะครับณจุดมวลตรงนั้นอันนี้ก็คือแนวคิดที่นิวตันบอกถามว่าทำไมถึงต้อง เป็นจุดมวลนะครับเหตุผลก็เพราะว่า ในการพิจารณากฎนิวตันเนี่ยเราพิจารณาเฉพาะแค่การเคลื่อนที่ในหนึ่งมิติใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเมื่อมันมีการเคลื่อนที่ในหนึ่งมิติมันก็จะมีเฉพาะแค่ แนวแกน x เท่านั้นนะครับก็คือบวก x กับลบ x มันจะไม่มีทิศทางในการพิจารณา ในแนวอื่นจะเป็นแกน y หรือว่าแกน z อะไรเงี้ยไม่มีนะครับมันก็จะมีเฉพาะแค่แนวแกน x เท่านั้นดังนั้นเนี่ย เพื่อ กำหนดให้วัตถุเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่เฉพาะในตำแหน่งหนึ่งมิติในการเคลื่อนที่ทิศทางหนึ่งมิติจริงๆเนี่ยนะครับนิวตันก็เลยกำหนดให้มวลที่ ที่เราพิจารณาเนี่ยเป็นมวลในรูปของจุดหรือว่า point mass ก็คือ อ่าตัว ขนาดปริมาณหรือปริมาตรอะไรแล้วแต่เนี่ยเราไม่ได้สนใจมันนะครับไม่ได้พิจารณามัน โอเคนะครับอันนี้ก็คือเงื่อนไขของ ของโมเมนตัมหรือว่าการเคลื่อนที่ในรูปแบบของนิวตันนะฮะ ซึ่งจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่าแนวคิดในเรื่องของการที่วัตถุมันมีขนาดแล้วเรามาพิจารณา มุมมองของการที่วัตถุมันมีขนาดตรงนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยคนที่พิจารณามุมมองตรงนี้เนี่ย ไม่ใช่นิวตันนะครับคนที่ศึกษาแนวคิดในส่วนของ อ่าวัตถุ นะครับที่มีมวลแล้วมันมีขนาดด้วยเนี่ยจริงๆแนวคิดอันนี้เป็นแนวคิดของออยเลอร์ฮะ เป็นแนวคิดของออยเลอร์นะครับ อันเนี้ยเป็นมุมมองของออยเลอร์ในขณะที่มุมมองของ point mass อันนี้เนี่ยนะครับ อันเนี้ยคือมุมมองของนิวตันครับ ดังนั้นเนี่ยมุมมองของ ของออยเลอร์กับนิวตันเนี่ยจึงมี แนวความคิดที่แตกต่างกัน อยู่บ้างนะครับต้องใช้คำว่าแตกต่างกันอยู่บ้างเพราะว่า ในมุมมองของนิวตันนิวตันมองว่าวัตถุเนี่ยที่เราที่กำลังพิจารณาในเชิงทฤษฎีนะครับก็คือวัตถุที่เรากำลังสนใจเป็นจุดมวลหรือเป็นแค่ point เฉยๆนะครับ point mass ในขณะที่ออยเลอร์เนี่ยมองว่าวัตถุที่สนใจเนี่ยเป็นวัตถุในรูปของ rigid ฮะก็คือวัตถุแข็งเกร็ง นะครับ วัตถุแข็งเกร็งที่มีขนาด เทียบกับ จุดศูนย์กลางมวลด้วยนะครับ แต่ว่าโอเคเดี๋ยวเรายังไม่ได้พูดถึงในส่วนของการพิจารณาเทียบจุดศูนย์กลางมวลเนอะเอาเฉพาะแค่ ในส่วนของพื้นฐานก็คือกฎนิวตันก่อนดังนั้นเนี่ยเราก็จะเอาเฉพาะแค่ในส่วนที่เป็นจุดมวลหรือ point mass นะครับซึ่งที่มาของ เอ่อกฎนิวตันนะครับก็จะต้องพูดถึงกฎนิวตันข้อที่หนึ่งกันก่อนเนาะ นะครับกฎนิวตันข้อที่หนึ่งเนี่ย เออพี่ขอเขียนเป็นภาษาอังกฤษดีกว่าภาษาไทยเนี่ยพี่เขียนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ซึ่งภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยสวยเหมือนกันนะครับไม่เป็นไรนะ กฎนิวตันข้อที่หนึ่งนะครับ อ่า เขาจะบอกเอาไว้ว่า อืม วัตถุทุกชนิดนะครับ จะ รักษา สภาพ การเคลื่อนที่ นะครับ ตราบใดที่ ไม่มีแรง มากระทำ ใน ในเรื่องของกฎนิวตันข้อที่หนึ่งเนี่ยจริงๆพี่ต้องบอกงี้ฮะว่า มีหนังสือหลายๆเล่มนะครับที่ เอ่อ ให้ประเด็นหรือว่าให้ข้อมูลในส่วนของกฎนิวตันกันค่อนข้างผิดนะครับพี่บอกเลยว่ามันผิดนะครับเพราะเพราะว่า ในส่วนของกฎนิวตันข้อที่หนึ่งเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่า นิวตันยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของ แรง นะครับนิวตันยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของแรงเลยนิวตันแค่บอกว่าไม่มีแรงมากระทำ แต่นิวตันยังไม่ได้บอกว่าแรงมีหน้าตาเป็นยังไงจริงไหมดังนั้นเนี่ยการที่ หนังสือเล่มไหนก็แล้วแต่เนี่ยบอกว่ากฎข้อที่หนึ่งของนิวตันมีค่าเท่ากับซิกมา F เนี่ยนะครับ เท่ากับเวกเตอร์ศูนย์อะไรเนี่ยอันนี้ผิดนะฮะ เพราะว่าพื้นฐานของกฎนิวตันข้อที่หนึ่ง นิวตันไม่ได้สนใจเรื่องแรงเลยครับไม่ได้พูดถึงเรื่องแรงเลยด้วยซ้ำแค่มีประปรายนิดๆว่าไม่มีแรงมากระทำแต่สิ่งที่นิวตันสนใจในกฎข้อที่หนึ่งจริงๆคือ การรักษาสภาพการเคลื่อนที่ฮะ การรักษาสภาพการเคลื่อนที่เดี๋ยวพี่ mark ตรงนี้แล้วกัน นะครับก็คือการรักษา รักษาสภาพการเคลื่อนที่อันเนี้ยคือ point สำคัญนะครับ กาดอกจันไว้เลยเนาะ เนี่ยคือ point ที่สำคัญที่สุดของกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันคำว่ารักษาสภาพการเคลื่อนที่มันมีที่มาจากอะไรนะครับถ้าน้องได้ไปดูในส่วนของ เอ่อการพิสูจน์เรื่องโมเมนตัมเนาะพี่จะยกตัวอย่างในส่วนของ การทดลอง เอ่อการเคลื่อนที่ลงพื้นเอียงของของกาลิเลโอนะครับแล้วพบว่าการเคลื่อนที่ของวัตถุบนพื้นเอียงเนี่ย เมื่อพื้นเอียงมันมีสองด้านนะครับวัตถุจะมีการเคลื่อนที่ จาก ด้านซ้ายไปยังด้านขวาเนี่ยด้วยความสูงเท่ากัน นะครับอันนี้คือสิ่งที่พี่ได้เคยพูดเอาไว้ใน ในคลิปของโมเมนตัมนะครับแล้วพบว่าจากการทดลองของกาลิเลโอนะ วัตถุเนี่ยจะ ถูกปล่อยนะครับจากจุด ความสูงค่าหนึ่งแล้วก็ไปอยู่ที่ จุดต่ำสุดนะครับแล้วไอ้จุดต่ำสุดเนี่ยมันก็ ขึ้นไปยังจุดสูงสุดด้วยความสูงเท่าเดิมนะฮะแล้วก็ในแนวคิดตรงนี้เนี่ยทำให้กาลิเลโอเนี่ยนะครับได้ ได้ ใช้ความคิดในเชิงตรรกะนะครับ <coughs> วิเคราะห์แล้วก็พบว่าถ้าสมมุติว่าวัตถุมันมี การเคลื่อนที่ลง จากพื้นเอียงแล้วก็วิ่งไปตามพื้นเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดสิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นก็คือวัตถุควรจะรักษาสภาพการเคลื่อนที่ก็คือมีความเร็วสุดท้ายเนี่ยเท่ากับ ความเร็วที่บริเวณด้านล่างที่จุดปลายของพื้นเอียงเนี่ยนะครับแล้วก็ มันควรจะมีความเร็วแบบเนี้ยไปตลอดไปเรื่อยๆ ในการเคลื่อนที่หลังจากนั้นนะครับซึ่งมุมมองของกาลิเลโอตรงนี้นะครับทำให้นิวตันเนี่ยเอามาใช้ในมุมมองของกฎนิวตันข้อที่หนึ่งก็คือวัตถุจะทำการรักษาสภาพการเคลื่อนที่ตราบใดที่ไม่มีแรงมากระทำความหมายก็หมายความว่าถ้าวัตถุอยู่นิ่ง นะครับ u เท่ากับศูนย์ หรือความเร็วเป็นศูนย์เนี่ย วัตถุก็จะอยู่นิ่งอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆหรือถ้าสมมุติว่าวัตถุมีความเร็วนะครับ u เท่ากับ ความเร็วค่าหนึ่ง นะครับ หรือความเร็วอ่ะอย่างความเร็ว v อย่างเงี้ยแหละ วัตถุนั้นเนี่ยนะครับก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆตราบใดที่ไม่มีแรงมากระทำคำว่ารักษาสภาพการเคลื่อนที่เนี่ยนั่นหมายความว่าวัตถุจะต้องมี สิ่งที่เรียกกันว่าความเฉื่อยนะครับอย่างที่พี่ได้เคยบอกเอาไว้ก็คือความเฉื่อย นะครับ มันคือความเฉื่อยหรือ inertia นั่นแหละนะครับโดยความเฉื่อยตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเราว่าเราพิจารณากันตามเนื้อเนื้อภาพตรงนี้เนี่ยนะครับที่เป็นความเร็วเป็นศูนย์แล้วก็ <coughs> ที่ความเร็ว v เนี่ยสิ่งที่มันมีอยู่เหมือนกันนะฮะก็คือมวล นะครับ สิ่งที่มีอยู่เหมือนกันก็คือมวลและไอ้มวลที่ว่านี่แหละ มันเป็นตัวที่เราจะเรียกมันว่าความเฉื่อยฮะเหตุผลก็เพราะว่า มวลเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ต้าน การเคลื่อนที่ของวัตถุ นะครับต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าพื้นฐานของตัวกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันเนี่ยมันมีที่มาจากแนวคิดในเรื่องของโมเมนตัมครับก็คือ P เท่ากับ เอ็ม วี จริงๆสมการควรจะเขียนแบบนี้นะฮะ ไม่ใช่สมการที่บอกว่าซิกมา F เท่ากับศูนย์นะเพราะว่า พื้นฐานของกฎนิวตันข้อที่หนึ่งไม่ได้มีที่มาจากแรงครับแต่มีที่มาจากโมเมนตัมนั่นหมายความว่าวัตถุจะต้องมีความเร็วมาก่อนครับ และเมื่อวัตถุมีความเร็ววัตถุรักษาสภาพของการเคลื่อนที่นั้นก็คือวัตถุมีความเร็วคงตัวนั้นนะครับ ทำให้ วัตถุสามารถรักษาความเป็นโมเมนตัมได้ซึ่งไอตัวที่มันรักษาความโมเมนตัมได้เนี่ยนะครับเราจะเรียกตรงนี้ว่าความเฉื่อยและไอความเฉื่อยตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็มีที่มาจากมวลนั่นเองนะครับก็คือค่า m นะฮะดังนั้นเนี่ยกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันเนี่ยกำลังจะบอกเราอย่างนี้ครับว่า มวลเนี่ยนะครับ ถือเป็นความเฉื่อยรูปแบบหนึ่ง โอเคไหมเพราะว่ามวลเนี่ยมันต้าน สภาพการเคลื่อนที่ของวัตถุครับ ถ้าเกิดว่าเราลองดูจากสูตรตรงนี้ก็ได้ฮะ P เท่ากับ เอ็ม วี นะครับพี่ยังไม่ได้ขึ้น ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เลยนะพี่ขึ้น P เท่ากับ เอ็ม วี นะครับโมเมนตัมคงตัวนั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่า ความเร็วเพิ่ม มันต้องลดลงจริงไหม มันต้านกันอยู่ครับมันเลยทำให้ตัวโมเมนตัมเนี่ยหรือค่า P เนี่ยคงที่ นะครับ อันนี้คือพื้นฐานของของกฎนิวตันข้อที่หนึ่งแต่ประเด็นที่พี่กำลังจะบอกก็คือว่า ในกรณีที่วัตถุมันมีความเร็วคงตัวนะครับ วัตถุก็จะมีการรักษาสภาพการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นนะครับก็หมายความว่ามวลเนี่ยแหละเป็นตัวที่ต้านการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุด้วย นะครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมวลจึงเป็นตัวรักษาสภาพการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราบอกในอีกมุมมองหนึ่งเนาะ โอเคไหมอันนี้ก็คือ ที่มาของกฎนิวตันข้อที่หนึ่งนะครับและการรักษาสภาพการเคลื่อนที่หรือความเฉื่อยเนี่ยก็คือมวลนั่นเองนะครับมวลเนี่ยเทียบเท่ากับความเฉื่อย โอเคไหมครับอันนี้คือตัวที่กำลังบอกในเรื่องของกฎนิวตันข้อที่หนึ่งแต่เราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ แนวคิดในเรื่องของกฎนิวตันที่บอกว่า เอ่อมวลเป็นความเฉื่อยประเภทหนึ่งเนี่ยจริงๆมันก็ถูกต้องนะครับประเด็นหนึ่งก็คือถูกต้องแต่ว่า <coughs> ด้วยปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ ในการศึกษาการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยมันมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องฮะก็คือประเด็นในเรื่องของกรอบอ้างอิง นะครับถ้าน้องๆ ที่เรียนในระดับม.ปลายเนี่ย พี่คิดว่าน้องๆน่าจะเคยได้เห็นคำว่ากรอบอ้างอิงในหนังสือเรียน ฟิสิกส์ม สี่นะครับในปัจจุบันเนี่ยหลักสูตรใหม่หลักสูตรปีหกสิบนะครับ จะเริ่มมีการนำเอาคำว่ากรอบอ้างอิงเนี่ยมาใช้แล้ว ซึ่งกรอบอ้างอิงคืออะไรนะครับกรอบอ้างอิงมันคือสิ่งที่ ใช้ในการพิจารณาของผู้สังเกตนะฮะอันนี้อันนี้คือคำอธิบายของคำว่ากรอบอ้างอิงนะครับก็คือสิ่งที่ ผู้สังเกตเนี่ย นะครับ ผู้สังเกต ใช้ พิจารณา การเคลื่อนที่ ของวัตถุ อ่าต้องบอกงี้ฮะ สิ่งที่ผู้สังเกตผู้สังเกตหมายความว่า สมมุติว่าเราเป็นคนที่กำลังสังเกตการเคลื่อนที่ของวัตถุอันนึงอยู่ นะครับเราคือผู้สังเกตอ่ะพี่ให้เป็นจุด O แล้วกันนะครับ แล้วก็วัตถุที่ว่าเนี่ยเนี่ย นะครับก็คือวัตถุมวล M มันเนี่ยกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v นะครับวัตถุมวล m เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v เราเนี่ยคือผู้สังเกตนะครับไอ้กรอบอ้างอิงก็คือกรอบที่เราเนี่ยกำลังมอง การเคลื่อนที่ของวัตถุ ตรงนี้ นะครับอันนี้เราเรียกว่ากรอบอ้างอิง โอเคไหม และประเด็นก็คืองี้ฮะก็คือว่าถ้าสมมุติว่าผู้สังเกตเนี่ย <coughs> อยู่นิ่งนะครับใช้คำว่าอยู่นิ่งก็คือความเร็วเป็นศูนย์ สิ่งที่ผู้สังเกตจะมองเห็นการเคลื่อนที่ของวัตถุ นะครับ ก็คือวัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v อย่างที่เราได้เห็นในภาพ นะ แต่เมื่อใดก็ตามเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าผู้สังเกตเนี่ยนะครับ เกิด วิ่งครับ ผู้สังเกตเนี่ยเกิดวิ่ง เกิดวิ่ง แต่ว่ากรอบอ้างอิงแต่ว่าตัวของมวลเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ v นะครับ ก็คือ ผู้สังเกตเนี่ยเกิดวิ่งไอการเกิดวิ่งของผู้สังเกตก็คือ กรอบอ้างอิงเนี่ยมันเริ่มเคลื่อนที่ตามผู้สังเกต นะครับนั่นหมายความว่า ผู้สังเกตจะมองเห็น ว่าวัตถุก้อนเนี่ยนะครับมันเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง ถอยหลังไปนะครับเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเพราะว่า ผู้สังเกตเนี่ยมันมีความเร่ง นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ กฎ นิวตันนะครับข้อที่หนึ่งหลังจากแนวคิดของคำว่ากรอบอ้างอิงเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ จึงได้มีการพิจารณาว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เราจะบอกว่าวัตถุที่เรากำลังสังเกตเนี่ยมันมันเฉื่อยหรือมันไม่เฉื่อยเนี่ย อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเนื่องมาจากสิ่งที่เรียกกันว่ากรอบอ้างอิงด้วยเช่นกันก็หมายความว่าถ้าผู้สังเกตเนี่ยนะครับ กำลัง สังเกตวัตถุหรือสังเกตสิ่งที่สนใจอยู่เนี่ยนะครับภายในกรอบอ้างอิงที่ผู้สังเกตเองเนี่ย มีความเร่งอยู่ผู้สังเกตก็จะเห็นว่า วัตถุที่กำลังสนใจเนี่ยมันก็เคลื่อนที่ด้วยความเร่งตามผู้สังเกตเหมือนกันนะฮะอันนี้จึงเหมือนกับสิ่งอันนี้จึงกลายเป็นสิ่งที่ เอ่อเราเรียกกันในภาษาทางฟิสิกส์นะครับว่าสัมพัทธภาพฮะ สัมพัทธภาพสัมพัทธภาพคำว่าสัมพัทธ์เนี่ยมันแปลว่าเปรียบเทียบครับ มันหมายความว่า จริงๆเนี่ยสิ่งที่วัตถุมันมีการเคลื่อนที่เนี่ยมันคือการเปรียบเทียบกันระหว่างตัวผู้สังเกตกับสิ่งที่เรากำลังสังเกตอยู่นะฮะดังนั้นเนี่ยในหลักสูตรของม.ปลายเนี่ยเขาใช้แนวคิดของกฎ นิวตันข้อที่หนึ่งเนี่ยด้วยการอธิบายคำว่ากรอบอ้างอิง ก็พี่จะอธิบายให้เราฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับกรอบอ้างอิงที่เขาเขาอธิบายกันมาเนี่ยมันก็หมายถึง กรอบที่ ผู้สังเกตเนี่ยกำลังมองวัตถุนั้นนะครับแล้วถ้าเกิดว่าผู้สังเกตเนี่ยเคลื่อนที่ ด้วยความเร่งผู้สังเกตก็จะมองเห็นว่าวัตถุเนี่ยมันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ตัววัตถุที่สนที่ผู้สังเกตสนใจเนี่ยอาจจะไม่ได้เคลื่อนที่ด้วยความเร่งก็ได้นะครับเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่แต่ว่ากรอบของผู้สังเกตเนี่ยมันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งมันเลยทำให้ผู้สังเกตมองเห็นว่าวัตถุเนี่ยมันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งไปด้วยนะฮะอย่างเงี้ยเราเลยจะเรียกว่าสัมพัทธภาพซึ่ง แน่นอนฮะกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันเนี่ยก็พิจารณาในรูปของกรอบอ้างอิงที่ความเร็วเป็นศูนย์หรือ อ่ากรอบอ้างอิงที่ความเร็วเนี่ยคงที่นะครับ ซึ่งเราจะเรียกกรอบตรงนี้เนี่ยนะครับ ว่ากรอบ อ้างอิงเฉื่อยฮะ สังเกตไหมมีคำว่าเฉื่อย ซึ่งไอ้คำว่าเฉื่อยที่ว่าเนี่ยมันก็คือกรอบที่ รักษาสภาพการเคลื่อนที่ของผู้สังเกตนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของเอ่อกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันในมุมมองที่ ส่วนตัวพี่นะพี่จะเรียกว่ามัน modify ฮะ เอ่อตัวเนี้ยเป็นตัวที่เขามีการปรับปรุง กฎนิวตันใหม่หลังจากที่ไอน์สไตน์ค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเคลื่อนที่ของวัตถุมันไม่จำเป็นต้องต้องขึ้นกับ วัตถุอย่างเดียวแต่มันขึ้นกับผู้สังเกตได้ด้วยเนี่ยนะครับมันก็เลยกลายเป็นแนวคิดใหม่ที่ว่าสุดท้ายแล้วกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันเนี่ยมันพูดถึงเรื่องของกรอบอ้างอิงของผู้สังเกตไปด้วยนะครับ โอเคนะครับคิดว่าน่าจะเข้าใจนะว่ากฎข้อที่หนึ่งของนิวตันเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงให้อยู่ในรูปของสิ่งที่เรียกกันว่ากรอบอ้างอิงเฉื่อยไปแล้วนะครับ แล้วก็ สิ่งที่พี่อยากจะพูดถึงในกฎของนิวตันข้อที่หนึ่งเมื่อกี้พี่พูดไปแล้วแหละก็คือเรื่องของซิกมา F เท่ากับศูนย์เนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับในกรณีของ กฎนิวตันข้อที่หนึ่งเพราะว่ากฎนิวตันข้อที่หนึ่งยังไม่ได้พูดถึงแรงครับ ดังนั้นการที่เราจะ ใส่เลยว่าซิกมา F เท่ากับศูนย์เป็นกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันเนี่ยไม่ใช่ แต่ซิกมา F เท่ากับศูนย์จริงๆนะครับต้องบอกงี้ว่ามันมีที่มาจากการที่ วัตถุเนี่ยนะครับมันมีความเร่งเป็นศูนย์ฮะ พอวัตถุมันมีความเร่งเป็นศูนย์ปั๊บมันก็เลยนำไปสู่แนวคิดของ ซิกมา F เป็นศูนย์ดังนั้นเนี่ยเมื่อวัตถุมันมีความเร่งเป็นศูนย์เนี่ยหรือว่า A เป็นศูนย์เนี่ยนะครับ นั่นหมายความว่า ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เนี่ยจึงต้องเกิดขึ้นก่อน แนวคิดที่บอกว่าซิกมา F เท่ากับศูนย์นะครับดังนั้นการที่เราจะบอกว่ากฎนิวตันข้อที่หนึ่งเท่ากับซิกมา F เท่ากับศูนย์เลยเนี่ยจึง ใช้ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นแนวคิดของกฎข้อที่หนึ่งนิวตันนะ อ่า สำหรับครั้งต่อไปดีกว่านะครับวันนี้ก็ค่อนข้างนานและเดี๋ยวครั้งต่อไปพี่จะพูดถึงในส่วนของกฎนิวตันข้อที่สองนะครับแล้วก็ประเด็นที่พูดถึงซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับซึ่งเป็นสมการที่เราใช้กันใน การทำโจทย์ฟิสิกส์ บ่อยๆนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ